สวัสดีครับ วันนี้ เดวินาก็จะมาอัปเดตเรื่องเมลอนของเดวินานะครับ หลังจากที่เดวินา ทำการทดลองปลูกเมลอนซ่อนในแตงปลูกโดยที่ไม่ต้องกางมุ้งนะครับ ก็ วันนี้ก็ รวมเวลาจากวันที่ปลูกก็จากวันที่ 13 พฤศจิกายน 2560 นะครับ ก็ วันนี้เมลอนก็ได้โตขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ ก็มีตายไป 2 ต้นนะครับ เดวินาปลูกซองหนึ่งจะมีอยู่8เมล็ดนะครับ ก็วันนี้ ก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าการเจริญเติบโตของเมลอนนั้น เจริญเติบโตแบบไหนนะครับ เนื่องจากเดวินาใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ใช้ปุ๋ยหมักแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ไม่มีปุ๋ยเคมีแต่อย่างใด ก็เลย การเจริญเติบโตอาจจะช้านะครับ เพราะว่าอยู่ใน คลิปต่างๆที่เขาปลูกระยะเวลาเดือนหนึ่งเมลอนก็จะโตขึ้นมาหลายข้อนะครับ แต่อันนี้ของเดวินา เพิ่งจะได้2-3 ข้อนะครับ ถ้าไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะครับ มาดูต้นที่ 1 กันเลยครับ ต้นที่ 1ยังเล็กอยู่นะครับ ก็แทงยอดแต่ใบก็ ยังเล็กนะครับ ถือว่ายังเล็กมากเลยนะครับ ต้นที่ 2นะครับ ก็ไม่มีแมลงนะครับ เพราะว่าเดวินาก็ฉีด สารไล่แมลงนะครับ และก็น้ำหมักนะครับ นี่ต้นที่ 4นะครับ โตครับแต่ช้านะครับ ไม่เหมือนกับปุ๋ยที่ เป็น ปุ๋ยเคมีนะครับ ที่อะไรที่เขาเรียกว่า AB AB อะไรเดวินาก็ไม่รู้นะครับ AB นี่ครับ ต้นนี้ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แกนเลย สำหรับวันนี้เดวินาก็จะฉีด สารไล่แมลงนะครับเดวินาจะฉีด ประมาณ 2 วันนะครับ ต่อครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าแมลงเยอะก็จะฉีด ทุกวันเลยนะครับ คือสารไล่แมลงของเดวินานี้จะมี ส่วนผสมของพวกน้ำมะพร้าว แล้วก็น้ำหมักน้ำซาวข้าว แล้วก็น้ำหมักไล่แมลงนะครับ ก็เป็นบำรุงไปในตัวเลยนะครับ มาดูกันเลยครับ จะฉีดบริเวณใต้ใบแล้วก็ยอดอ่อนนะครับ เพราะว่าแมลงเขาจะชอบยอดอ่อนมาก ครับก็แค่นี้นะครับการฉีด ก็วันละนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะมาดูกันอีกครั้งนะครับก็ราวๆสักอีก 20 วันนะครับ ก็จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับอัปเดตเมลอนก็ มีเพียงแค่นี้นะครับ จากนั่นก็จากวันที่ปลูกก็ เกือบเดือนนะครับโตได้ขนาดนี้เองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ